สวัสดีค่ะอาจารย์ วันนี้หนูจะมาทำ Google Meet ค่ะ ในช่วงโควิดแบบนี้นะคะ ก็จะต้องมีการเรียนออนไลน์ หรือการประชุมทางออนไลน์ค่ะ เพื่อเว้นระยะห่างทางสังคมค่ะ ก็เลยจะมาบอกวิธีการใช้ Google Meet ค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เข้าไปที่ Google Chrome ค่ะ เมื่อเข้ามาในที่ Google Chrome เสร็จแล้วนะคะ ให้เราทำการล็อกอินอีเมลของเราได้เลยค่ะ พอเราล็อกอินอีเมลของเราเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นรูปโปรไฟล์ของเราแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เรากดไปที่แอป Google ค่ะ หรือว่าจุดเก้าจุดตรงนี้เลยนะคะ ให้เราเลือกคำว่า Meet ค่ะ เมื่อเราเข้ามาใน Google Meet นะคะ มันก็จะเป็นหน้าตาของประมาณนี้เลยนะคะ เมื่อเราจะสร้างขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะสร้างการประชุมนะคะ หรือสร้างกลุ่มขึ้นมาในการเรียนออนไลน์ หรือว่าในการประชุมนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปที่การประชุมใหม่ค่ะ แล้วก็คลิกคำว่าเริ่มการประชุมทันทีค่ะค่ะนี่ก็จะเป็นหน้าตาของการที่จะพร้อมประชุมนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปคำว่าเข้าร่วมได้เลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ มันก็จะมีลิงก์ขึ้นตรงนี้ให้เรานะคะ เพื่อให้เราทำการคัดลอก คัดลอกแล้วก็สามารถส่งเข้าไปในไลน์เพื่อนที่จะเข้ามาในการเรียนหรือการประชุมได้เลยค่ะ เราก็ทำการคลิกคำว่าคัดลอกไปค่ะแล้วตรงที่เพิ่มเพื่อนตรงนี้นะคะ เราสามารถเพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะ ก็คือเพิ่มโดยการใช้อีเมลของเพื่อนต่างๆนะคะ สมมุติว่าเราจะเพิ่มเพื่อน เราก็ทำการพิมพ์อีเมลของเพื่อน หรือว่ามีชื่อเพื่อนอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ส่งเมลค่ะ ค่ะ พอส่งไปแล้วมันก็จะไปขึ้นเมลของเพื่อนแล้วให้เพื่อนคลิกกลับมาเพื่อให้ในการเข้าร่วมออนไลน์ด้วยกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการเสนองานนะคะ ให้เรากดไปที่นำเสนอทันทีค่ะ ตรงนี้นะคะมันก็จะมีอยู่สองรูปแบบคือทั้งหน้าจอ ทั้งหน้าจอก็คือการนำเสนอที่แบบคนที่ฟังเราก็จะเห็นหน้าจอของเราทุกอย่างที่เรากดนะคะ คือจะเห็นหน้าจอที่เป็นหน้าจอที่เราจะเสนอนำผลงานของเรานะคะ ตรงหน้าต่างนะคะก็จะเป็น เป็นการที่จะเป็นไฟล์นั้นหรือว่าเราเลือกไฟล์นั้นไว้แล้วที่จะมานำเสนอนะคะ ขั้นตอนอันต่อไปนะคะก็จะเป็นรายละเอียดการประชุมนะคะ ตรงนี้เลยนะคะก็คือ เป็นลิงก์ของเรานะคะ แล้วก็จะมีการแนบไฟล์ได้ด้วยเนาะค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการให้เพื่อนเข้ามาในลิงก์ของเรานะคะ ให้เรากดไปที่ Google Chrome เหมือนค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็เลือกไปหน้าเดิมเลยค่ะ เมื่อเพื่อนจะทำการเข้ามาในของเรานะคะ ให้เราคลิกตรงนี้ได้เลยค่ะ คือป้อนรหัสหรือลิงก์นะคะ เราก็ทำการวาง แล้วก็กดเข้าร่วมได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาที่เข้ามานะคะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนที่เราที่เราสร้างกลุ่มไว้นะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วมันก็จะมีชื่ออยู่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะคะเราสามารถดูได้ด้วยว่าเพื่อนเข้ามามาทำการประชุมกี่คนแล้วยังไงยังไงนะคะ ก็ดูสามารถดูได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีแชทได้ด้วยค่ะค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ